เข้าสู่การดำเนินงานในขั้นต่อไปของการดำเนินการรับสมัครการเลือกตั้งในครั้งนี้
กราบเรียนท่านประธาน กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองคูคต ตลอดจนท่าน ผู้สมัคร นายกเทศมนตรีจับก่อนแล้วก็จะมาจับลำดับการยื่นใบสมัครนะครับตกลงกันนะครับว่า ทำให้การเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับในการมันก็มีโอกาสที่จะสลับกัน
ก็จะดำเนินการ
ต่อไปครับ
เฉพาะตัวแทนครับ
ว่าใครจะนั่นก่อนใช่ไหม
ได้ตกลงกันว่าจะให้ ท่านสุภาพโลภการนั้นเป็นผู้ยื่นใบสมัครก่อนนะครับเป็นลำดับแรกนะครับที่สองนะครับ ครับผม
ยื่นเป็นลำดับแรกคือ
สักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
ก่อนนะครับ เขียนนะครับแล้วก็ คนเหล่านี้นะครับผู้สมัครนะครับให้ โต๊ะที่เขต1เลยนะครับไม่ได้เสียภาษีเรามีเอกสารไว้ให้ที่2นะครับท่าน
ครับผมว่าที่ร้อยตรีดุสิตแสนจวุฒินะครับ เป็นผู้ในการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองคูคตครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่มีการ สมัครรับเลือกตั้งนะครับผู้ที่สมัครนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคตนะครับ ซึ่งในวันนี้เองก็ เป็นวันแรกนะครับที่รับสมัครเราจะรับสมัครจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับคือวันศุกร์นี้นะครับ สำหรับวันแรกนี้นะครับก็มีผู้สมัครมาทั้งสิ้น2กลุ่มด้วยกันนะครับ มีเพียง2กลุ่มนะครับ ทั้งสองกลุ่มนั้นก็ได้ ดำเนินการตกลงกันนะครับได้ลำดับผู้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางคณะกรรมการตรวจสอบคุณบัตรนะครับก็จะได้ ตรวจสอบคุณบัตร ตามระเบียบของตามกฎหมายต่อไปนะครับแล้วก็จะประกาศ รายชื่อหรือหมายเลขให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในวันเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งเราก็กำหนดไว้วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนะครับ 2564 นี้นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับในเขตเทศบาลเมืองคูคตนะครับได้ มาใช้สิทธิ์กันนะครับส่วนในเรื่องของการกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งนั้น ก็จะ ทำและขอความรับผิดชอบกับกกต.ท้องถิ่นนะครับซึ่งท่านก็ได้มาร่วมเป็นสักขีพยาน ในการรับสมัครวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนบัญชีรายชื่อต่างๆนั้นที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับกับผมก็จะติดตามหน่วยต่างๆนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับแล้วก็อยู่ในห่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยว ชัดเจนอย่างไรนะครับจะแจ้งให้ทราบครับ
ครับสวัสดีครับ ผมประสิทธิ์พัฒนสิทธิชีวินนะครับปลัดอาวุโสอำเภอลำลูกกาครับ ในอีกฐานะหนึ่งก็คือประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองคูคตครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นการรับสมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคูคต และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคตเป็นวันแรกนะครับสำหรับในวันนี้นั้นก็มีผู้สมัครด้วยกัน2ทีมนะครับ สำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งนั้นก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องชาว ตำบลคูคตโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองคูคตนะครับในการที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตัวแทนของท่านในการที่จะไปบริหารงบประมาณและ นำมาพัฒนาพื้นที่ในเขตเทศบาลคูคตต่อไปนะครับในสำหรับการเลือกตั้งนั้นจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่นะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้เต็มที่ครับในวันนั้นครับ